บัวลอยหรือสลิ่ม ข้าวเหนียวมะม่วงหรือกล้วยบวชชี ทับทิมกรอบหรือลอดช่องน้ำกะทิ ขนมถ้วยหรือขนมตาล ขนมครกหรือข้าวเกรียบปากหม้อ ฝอยทองหรือเม็ดขนุน กล้วยแขกหรือมันทอด วุ้นกะทิหรือวุ้นกรอบ